สวัสดีครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนมองไทยมาให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกแล้วนะครับโดยทางเพจอาเซียนมองไทยเนี่ยเขาก็ได้โพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความเอาไว้ว่าชาวต่างชาติคนหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองไทยจ่ายค่าคอนโด 10,000 บาทต่อเดือนวงเล็บยิมสระว่ายน้ำค่าไฟค่าน้ำค่าเน็ตโทรศัพท์200 บาทต่อเดือนไปเที่ยวอยุธยานั่งรถไฟ20 บาทไปเมืองกาญจนบุรี120 บาทกินข้าวในเทอร์มินอล21ขาหมูหรือว่าข้าวมันไก่ 40-50 บาทต่อจานบวกน้ำผลไม้ 20 บาทเท่ากับ 70 บาทต่อมื้อเบื่อเบื่อก็ไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสในสวนสาธารณะฟรีถ้าเดือนไหนอากาศไม่ดีก็หนีลงใต้ไปนั่งชิวๆจิบกาแฟสักอาทิตย์นึงแล้วก็กลับกรุงเทพซื้อเสื้อผ้าประตูน้ำ 100-199 บาทเบียร์ไม่ดื่มแต่ดื่มกาแฟแพ็คละ100 กว่าบาทเบ็ดเสร็จ 22,000 บาทต่อเดือนอยู่ไทยมา7 ปีแล้วมีคอมเมนต์ชาวต่างชาติที่เข้ามาดูไลฟ์สไตล์บอกว่าค่าใช้จ่ายระดับนี้นะถ้าในอเมริกาเหนือก็ได้แค่คนไร้บ้านหลังจากนั้นก็ทัวร์ลงมีฝรั่งเข้ามาเถียงกันเพียบเพราะมีชาวต่างชาติอีกหลายคนอยากจะมาเที่ยวไทยจากฝรั่งคนนี้มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า next 7 days see you Thailand ชาวต่างชาติที่อยากจะมาเที่ยวไทยแบบ backpack ไม่จำเป็นจะต้องอ่านหนังสือท่องเที่ยวหรือว่าเชิญคำชวนจากททท.แต่อยากมาไทยเพราะมีการบอกต่อหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็ได้มีชาวไทยมากมายเลยนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวไทยมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยชาวไทยท่านแรกเนี่ยก็ได้มากล่าวไว้ว่า 22,000 บาทนะคนไทยบางคนบอกว่าอยู่ไม่ได้นะครับคอมเมนต์ท่านต่อมาครับพูดตรงๆตามความรู้สึกนะไม่มีดราม่านะส่วนตัวนะก็เริ่มจะหวั่นแล้วละถ้าวันหนึ่งฝรั่งลักษณะแบบนี้เข้ามากันเยอะๆวงเล็บแบบว่าอยู่ยาวเลยคนไทยในอนาคตค่าครองชีพคงไปไกลมากและคงลำบากขึ้นแน่นอนแน่นอนว่าข้อดีมันก็มีเพราะรัฐต้องได้ภาษีและเงินหมุนเวียนในชุมชนดูตัวอย่างภูเก็ตบางพื้นที่สิคนไทยในพื้นที่น่ะไม่อาจจะเอื้อมเข้าไปได้แล้วก็แพงเกินมันจะเริ่มปูมาตรฐานค่าครองชีพแบบใหม่ไปเรื่อยๆแบบไม่รู้ตัวจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับก็ได้มีอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ว่าจริงครับมันจะแพงไปหน้าเศรษฐกิจโลกมันผูกรวมกันหมดหนีจากที่นึงอาจจะมาลำบากอีกที่นึงและก็ยังได้มีชาวไทยอีกท่านนะครับได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่าถ้าอ่านดีๆเขาอาจจะบอกว่าค่าเช่าคอนโด 10,000 บาทต่อเดือนรวมค่าใช้จ่ายต่อเดือนแล้ว 22,000 บาทนั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่เขาจะหาได้นั้นก็คือ 12,000 บาทต่อเดือนจริงอยู่ที่รัฐบาลประกาศค่าแรงขั้นต่ำ300 กว่าบาทต่อวันแต่ในความเป็นจริงค่าแรงขั้นต่ำในกรุงเทพเริ่มต้นที่วันละ 400-500 บาทแล้วเงินเดือนสมัยนี้นะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 17,000 บาทบางทีสตาร์ทไปถึง 20,000 บาทนั่นหมายความถึงถ้าบริหารจัดการเงินดีๆยังมีเงินเก็บอีกนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่า หลายประเทศนะค่าใช้จ่ายถูกกว่านี้อีกหาได้ไม่ยากแต่ว่าในเมืองไทยนะถ้าป่วยมาหาหมอง่ายแล้วก็หมอเก่งจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับก็ยังได้มีชาวไทยอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าใช่ค่ะฝรั่งบางคนน่ะเริ่มเปรียบเทียบแล้วว่าจะใช้สวัสดิการประเทศเขาหรือว่าย้ายมาอยู่ไทยแทนเพราะว่าเรื่องโรงพยาบาลนี่แหละของเขาน่ะต้องนัดยาวเป็นเดือนของไทยน่ะจ่ายแพงแต่สามารถใช้ผ่านประกันชีวิตแทนได้คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าถ้าไปเมืองกาญน่ะนั่งรถไฟก็จะประมาณ 30-35 บาทไปนอนเล่นน้ำตกสักคืนหนึ่งคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าข้อดีก็มีข้อเสียก็มียิ่งมามากๆคนไทยได้หรือเสียมากกว่ากันคอมเมนต์ท่านต่อมาครับฝรั่งน่ะเขาอยู่ได้นะเอาจริงๆถ้าเมืองนอกบำนาญบ้านเขาน่ะอาจจะได้ไม่เยอะแต่ถ้ามาอยู่บ้านเราน่ะเหลือกินเหลือใช้สบายๆวันนี้เราก็ยังได้มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติจากใต้คลิปวิดีโอของคุณแคลมาให้ทุกท่านได้ฟังกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยชาวต่างชาติท่านแรกเนี่ยก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่าฉันปล่อยให้ทหารเขาให้เงินบำนาญฉันเดือนละ950 ดอลลาร์ฉันจะไปใช้ชีวิตขั้นพื้นฐานในไทยปลายปีนี้แต่ฉันติดอยู่ระหว่างจอมเทียนกับหัวหินหรือว่ากรุงเทพฉันอายุ 42 ปีแล้วก็โสดดูเหมือนว่าน่ะถูกต้องแล้วสหราชอาณาจักรน่ะไม่ใช่สถานที่ที่ฉันชอบในตอนนี้การค้นหาคอนโดคือเป้าหมายหลักของฉันในตอนนี้วิดีโอนี้น่ะยอดเยี่ยมมากคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่ามันน่าหลงไหลด้วยเงิน615เหรียญดอลลาร์สหรัฐคุณมีชีวิตที่สมบูรณ์จริงๆถ้าในอเมริกาเหนือคุณคงเป็นคนไร้บ้านด้วยเงินจำนวนนั้นฉันอยากจะลองฟังว่าจะหาคอนโดดีๆในกรุงเทพได้จากที่ไหนฉันจะกลับไทยในอีก9วันคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับเป็นคำแนะนำที่ดีฉันเพิ่งค้นพบช่องของคุณแล้วก็ติดตามมันฉันไปกรุงเทพในครั้งแรกคือ37ปีที่แล้วและฉันก็กลับมาทุกๆ 5-7 ปีแม้ว่าครั้งนี้จะห่างกัน12ปีก็ตามมันน่าทึ่งมากที่จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาชอบวิดีโอของคุณแคลมากคุณนำเสนอวิดีโอนี้ได้เป็นอย่างดีและฉันก็ขอบคุณจริงๆที่คุณสละเวลาทำสิ่งเหล่านี้ให้ดูคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าฉันชอบวิดีโอของคุณแคลฉันจะไปหาคุณเมื่อไปถึงที่นั่นหลังการขายบ้านของฉันแต่ฉันจะไปอยู่ที่พัทยาคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับวิดีโอ vlog ทั้งหมดของคุณมีข้อมูลแล้วก็มีประโยชน์มากสำหรับฉันอาจจะ 2,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนก็เพียงพอที่จะใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายที่นั่นแต่คุณภาพอากาศก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนอกจากนี้นะฉันก็ยังชอบหัวหินหรือว่าจอมเทียนเพื่อการเกษียณอายุคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาความเท่าเทียมกันของอำนาจซื้อของไทยบาทสูงกว่า USD ถึง 3.6 เท่า ดังนั้น 1,000 ดอลลาร์ในประเทศไทยจะซื้อของให้คุณเท่ากับ 3,600 ดอลลาร์ในอเมริกา คนไทยโดยเฉลี่ยมีรายได้ 500 เหรียญสหรัฐ เท่ากับชาวอเมริกันที่มีรายได้ 1,800 เหรียญสหรัฐ แม้ว่าคุณจะทำเงินออนไลน์ได้ 500 ดอลลาร์ คุณก็สามารถมีชีวิตที่ดีได้ในประเทศไทยคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมา 1,500 US ดอลลาร์เป็นจำนวนเงินขั้นต่ำที่แน่นอนที่คุณคาดหวังว่าจะสามารถอาศัยอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยคอมเมนต์ท่านต่อมาฉันขอนอกเรื่องนิดหน่อยคุณจะจัดการกับมลพิษทางอากาศอย่างไรนี่นะเป็นความกังวลที่ใหญ่ที่สุดของฉันหากฉันจะย้ายไปอยู่ที่นั่นคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ615เหรียญต่อเดือนคือเงินค่ารถของฉันไม่รวมค่าน้ำมันประกันแล้วก็อีกหลายๆอย่างคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ไม่ว่าจะราคาถูกแค่ไหนก็ตามฉันเข้าพักเป็นเวลา2เดือนและนี่ก็เป็นสถานที่ที่โดดเดี่ยวที่น่าเศร้ามากคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมามาตั้งคำถามเอาไว้ว่า615 US ดอลลาร์ต่อเดือนนั่นคุณอาศัยอยู่ที่ไหนใต้รางรถไฟหรือเปล่าคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับใช่แล้วแหละจริงๆแล้วนะคุณอยู่ในห้องทั้งวันแน่นอนจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับคุณแคลเขาก็ได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ว่าจริงๆแล้วนะฉันอาศัยอยู่ข้างนอกเยอะมากอันที่จริงแล้วนะฉันก็พูดเรื่องนี้ด้วยนะคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมามาแย้งเอาไว้ว่าคอนโดที่คุณแสดงนะไม่ใช่คอนโด280ต่อเดือนอย่างแน่นอนนั่นทำให้ฉันเข้าใจผิดเล็กน้อยจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับคุณแคลเขาก็ได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ว่าอย่างแรกนะนี่คืองบประมาณตั้งแต่ปี 2019 ดังนั้นราคาจึงอาจจะมีส่วนต่างเล็กน้อยและอย่างที่สองก็คือคุณเคยดูราคาคอนโดนั้นจริงๆแล้วหรอคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมากล่าวไว้ว่าอาหารข้างทางคุณต้องมีท้องอย่างกับจระเข้คุณถึงจะกินอาหารข้างทางทุกวันได้จากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับก็ได้มีชาวต่างชาติอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ว่าลองเปิดตาของคุณสิผู้คนนับล้านลิ้มรสอาหารริมถนนของไทยและที่นี่นะคุณคงมีประสบการณ์แย่ๆหนึ่งครั้งในการให้คำแนะนำไร้สาระเพื่อนฉันเคยเดินทางไปอย่างกว้างขวางถ้าคุณพูดว่าอาหารข้างทางของกัมพูชานะฉันจะเห็นด้วยแต่สำหรับประเทศไทยทำไมคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ 1,000 US ดอลลาร์ในเกาะสมุยโอเคไหมจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับคุณแคลเขาก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ด้านบนเอาไว้ด้วยนะครับว่าคุณอาจจะสามารถอยู่รอดได้แต่เกาะสมุยนะอาจจะมีราคาแพงกว่าสำหรับคอมเมนต์ของชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติก็จะประมาณนี้นะครับที่เราได้หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ฟังกันหากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องของเราด้วยนะครับ